สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่โลกของ Mini World อีกครั้ง ในวันนี้มาพบกับพี่ควีนอีกแล้ว เดี๋ยวในวันนี้ พี่ควีนจะมาอธิบายการใช้เครื่องมือต่างๆ ในการเติมเต็มบล็อกอย่างรวดเร็ว เพื่อทำให้มินิเกมของเรานั้นเสร็จได้ไวยิ่งขึ้น สำหรับผู้เล่นหลายคนก็อาจยังไม่รู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือพิเศษ และใช้หลักการสร้างสิ่งที่ต้องการ โดยการวางทีละบล็อก แต่ปัญหานี้จะหมดไปโดยการใช้เครื่องมือแก้ไขภูมิประเทศ หรือเครื่องคัดลอกบล็อกนั่นเองสำหรับวิธีการใช้งาน เมื่อเข้าสู่ map ของโหมดนักพัฒนาแล้ว คุณจะเห็นมิทราตัวเล็กๆอยู่ด้านซ้ายมือของจอ จากนั้นคลิกที่มิทราได้เลย และกดที่คำว่า สร้างทันที หลังจากคลิกเรียบร้อย คุณจะได้รับเครื่องมือต่างๆ พร้อมสำหรับการใช้งานแล้วนั่นเอง โดยชิ้นแรก พี่ควีนจะมาสอนเกี่ยวกับเครื่องคัดลอกบล็อกกันก่อน โดยเราสามารถวางเครื่องคัดลอกไปบนพื้นที่ที่ต้องการ จากนั้นวางบล็อกที่ต้องการบนเครื่องคัดลอกบล็อก และนำเครื่องคัดลอกบล็อกวางในตำแหน่งที่ต้องการเติมเต็มได้เลย และคุณจะพบว่าบล็อกที่เรากำหนดนั้นได้ถูกเติมเต็มตามขนาดที่เราได้กำหนดไว้แล้ว สำหรับเครื่องแก้ไขภูมิประเทศ คุณสามารถใช้ได้หลากหลายสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างวงกลม หรือบล็อกรูปทรงต่างๆ แต่ในวันนี้พี่ควีนจะมาสอนเกี่ยวกับการเติมเต็มบล็อกในขอบเขตกันก่อน โดยกดที่คำว่า Tab หลังจากนั้นคุณสามารถกำหนดขอบเขตตามที่เราต้องการได้เลย โดยการเลือกที่ตำแหน่งที่หนึ่งก่อน และลากขอบเขตที่สองไปในส่วนที่เราต้องการ และกดที่ช่องที่หนึ่ง และเลือกบล็อกที่เราต้องการได้เลย เท่านี้เราก็ได้บล็อกในขอบเขตตามที่เราต้องการแล้ว สำหรับบทเรียนต่อไป พี่ควีนจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการคัดลอกบล็อก หรือเคลื่อนย้ายบล็อกที่เราต้องการไปยังตำแหน่งอื่น ดังนั้นอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารเป็นคนแรกก่อนใครเลยสำหรับวันนี้พี่ควีนต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย